อะไรเด็กคนนี้ไม่หลับไม่นอนออกมาขี่รถ ว้าวไฟเท่ไฟเท่ อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้น้องบีมจะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์นะครับ
ไข่มังกร
ไข่ไดโนเสาร์อันนี้จะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะเราต้องแช่ลงไปในน้ำนะแล้วก็ทิ้งไว้1 คืน แล้วพรุ่งนี้จะมีไดโนเสาร์ออกมาจากไข่
มาดูกันว่าจะได้ไดโนเสาร์แบบไหนบ้าง
มาแกะครับแม่บีแกะครับซื้อมานานแล้วอ่ะยังไม่ได้รีวิวเลย
ดู
โอ้มีใบใหญ่ แล้วก็ใบกลางแล้วก็ใบเล็ก
นี่ดูสิ
โอ้ยเดี๋ยวแตก
ไม่แตกหรอกมันลูกปิงปอง
ไม่เปิด
บีมไม่ได้บีมแช่น้ำเร็วใส่เข้าไป ไม่ต้องเอามือจุ่มลงไปหรอกเดี๋ยวมันจมเองเดี๋ยวมันจมเองใส่ไปเลย
ใส่เข้าไป
อ่ะบีมหยิบใส่ไปอีก ใส่ไปเลยครับใส่ไปให้หมดเลย
อี
เอา
ลงไปแล้วเหรอ
อู้ใบใหญ่จมเร็วอ่ะบี
ตุ้ม
โอ้ใบใหญ่จมไปแล้ว โอ้
เราดูกล่องต่อไปเลยเนาะ
อ่ะใส่เลยครับกล่องต่อไป อ่ะมาอีกกล่องหนึ่ง
อะไร
อุ้ยมันมีรูอ่ะบีบัดเห็นน่ะ
ก็จะมี รูให้น้ำลงมาไง
นะ
ให้น้ำเข้า
บีมต้องหมุนด้านที่รูลงน้ำอ่ะน้ำมันก็จะเข้าไปในไข่แล้วมันก็ทำให้
เอ้ย หาง
อะไร
แล้วบีมเห็นหาง
ไหนไหน
ลูกมีเมื่อกี้หางออกมามันหุบเข้าไปแล้วอ่ะ
อ้าวพอล่นแล้วฮุบเข้าไปเลย
ขอออกมาเลย
เมื่อกี้มันห่างมันแย่ออกมาเอง โอ
บีมเห็นหาง
้จมน้ำจมน้ำ
นี่ไง
ถ้าป้าบาสจำไม่ผิดอะไดโนเสาร์อะมันพองตัวใช่ป่ะบีเวลาโดนน้ำอะ
ใช่ ดูดินี่หาง
เห็นแล้วเห็นแล้วหางผู้หางผู้
กดลงไป
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงน้ำบีมเติมน้ำเข้าไปตรงรูเห็นปะในตรงมือมันฟองนะดู
โอ้ใช่ใช่ เสียงเหมือนตดเลย อ้าวหล่นไปแล้วอาบีมกดไปอีกดิใครอะ
ปล่อยให้เขา ออกมาเอง
ระหว่างรอไข่บีมบอกมาขี่รถก่อน ลองตอนกลางคืนลองขี่รถตอนกลางคืนเพราะว่ารถบีมมีไฟหน้า โอ้สว่างอะบีม บีมถอยดีๆนะอย่าชนนะ อ่ะแม่เปิดไฟแล้ว ดูทางดูทางดูทาง ดูทางด้วยเดี๋ยวก็ชนกำแพงหรอก อ๋อก็ได้อยู่นะเอาก็สว่างนะ โอ้โห test ไฟ test ไฟอันนี้ test ไฟครับ โอ้ใช้ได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 ้ นี่ตอนนี้น้องบีมก็ขี่คล่องแล้วไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะบีมนะ <laughs> โอ้โหสว่างไฟสว่างครับ ว้าว ไปไกลๆไปไกลๆ อะไรเด็กคนนี้ไม่หลับไม่นอนออกมาขี่รถ ว้าวไฟเท่ไฟเท่ อ๋อเดี๋ยวเขาป่าหรอก นี่นะครับเช้าอีกวันหนึ่งแล้ว มันเป็นน้ำมันเป็นสีแดงอะเนอะบีมเนอะ
ไข่แตก
ใช่ไข่แตกแล้วไหนบีมลองเขย่าโหลดิว่าเปลือกไข่มันหลุดปะเขย่าเบาๆอ้อเบาแรงเกิน เอามือลงไปคนเอามือลงไปคนเอามือลงไปคน เอามือลงไปคนเบาๆเบาๆอย่าแรง บีเปลือกไข่ดิแตกปะ นิ่มปะเปลือกไข่นิ่มหรือแข็ง
แข็ง
อ๋อแข็งบีมบีบเอาเปลือกไข่ให้มันหลุดออกทุกใบเลยบีมใบใหญ่อะ อันนี้นิ่มอ่ะ โอ้นี่ขนาดข้ามคืนแล้วนะ ไหนลองหยิบขึ้นมาดูตัวหนึ่งสิครับ มันแข็งหรือมันนิ่มมันเป็นไง
ลองจับดูสิ
อ๋อแช่ไว้ก่อนบีมแช่ไว้ก่อนมันยังพองได้อีกนะเดี๋ยวคงต้องตอนเย็นนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่นะบีมนะ ตอนนี้มันอยู่ในน้ำไปก่อน นี่บีมเขาเอาเปลือกไข่ออกมาแล้ว
ตัวนี้เล็กสุดเลย
เหรอ
เพิ่งรู้
อ่ะนี่นะครับ2 คืนนะที่เราแช่อะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะบวมเต็มที่แล้ว อ่ะเดี๋ยวให้บีมหยิบขึ้นมาดู
มาดูซิไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้าง
ใช่ใช่ หน้าตาเป็นอย่างไร
มันเยอะมัน
นิ่มไหมบีลองจับดิ
นิ่มอ่ะ
อ๋อมันนิ่มมันเป็นยาง
นิ่มเลยใช่ป่ะ
ตัวนี้สิ
อ่ะน้องบีมเอาออกมาวางทีละตัวลูก
อ่ะ บีมมาวางบนโต๊ะเลยครับตัวนี้แจ๋ว
มันต้องมีทั้งหมด12ตัว
12 ตัวเลยเหรอมาเอาออกมาเลยครับ
โอ้ทีเล็ก
ทีเล็กใช่ใช่ทีเล็ก
นี่ออกมาจากไข่แล้วนะครับ
โอ้
โอ
แล็ปเต้อร์
raptor เหรอโอ้ raptor วิ่งเร็ว ว้าว
โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรรู้จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าเหมือนแรดเลยอะมีเขาเนี่ย
โอ้
ใช่มีเขาด้วย
อันนี้นะครับไดโนเสาร์ทั้ง12ตัวเราก็เอาออกมาจากน้ำหมดแล้วนะ
อีกตัวนึงอยู่นี่
แม่ชอบตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้ดูท่าทางสมบูรณ์ที่สุด
ใช่ใช่ตั้งได้ด้วยนะ
แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้หงอนตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะบีมจำได้ปะเขามีชื่อตัวเนี้ย
บีมบอกชอบตัวนี้ทีเล็ก ไม่รู้ เหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนกัน
นี่
อ้าวสี่ตัวเป็นทีเล็กหมดเลยอ่ะ
อันนี้ตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อสองตัวนี้เหมือนกัน
อันนี้ไม่สมประกอบ <laughs> นี่ไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
ไม่สวยเลย
โอ้ยโดนลุงกัดอุ้ยเหมือนเลยดูท่าลุงกินนี่
เอาลุมกินแล้วลุมกินไปแล้ว ใช่ อันนี้คอยาวเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ไดโนเสาร์คอยาวกินพืช
อ๋อ สองตัวนั้นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
นี่ที่ไม่ซ้ำมีสองตัวนี้
อ้าว ทีมตัวเองต่อสู้กันซะงั้น
กินกันเองแล้ว
มันเป็นพันธุ์ดุไงดุร้าย
อ้าว ไม่ต่อสู้ดีกว่า
เจอเขา มาเลยสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันมีเขา โอ้ยโดนทีเล็กลุมกัด
ต่อสู้กันครับเกิดการต่อสู้กันครับ
และพันตัวนี้ก็เห็นสิว่ามันมีสี่ตัว
โอ้มีต้อง4ตัวแน่ โอ้ยโดนลุมแน่อย่างนั้นเราต้องตามพวกมาช่วยครับแอบเจอหงอนของฉันหน่อยเป็นไง
เย้
โอ้โหเกิดการต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์ด้วยกันนะครับกินกันแล้วครับกินกันแล้วครับ
ตัวนี้ไม่สู้เลยเหรอ
แย่งชิงอาหารกันครับแย่งชิงอาหาร
ดูดิ
อะไรถ้าตัวนั้นไม่ล้มเลยอะ
ไม่ต่อสู้เลยนะ
อันนั้นแข็งแรงอะไม่ล้มเลยอะ
รากฐานมั่นคงแข็งแรง
ดึกดื่ยดึกดื่ยอะตัวนั้นน่ะ โอ้โหตอนนี้น้องบีมเขาไปเอา figure อุลตร้าแมนและมอนเตอร์มาเล่นนะครับนี่โอ้โห
กัด ขา
เอามาช่วยกันต่อสู้ไดโนเสาร์เราบีมอุลตร้าแมนเนี่ย ต่อสู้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 
กัดให้เลือดไหลเลยนี่แน่
อุลตร้าแมนสู้ไดโนเสาร์ไม่ได้ เอาละครับตอนนี้น้องบีมแยกไดโนเสาร์ฝ่ายดีไปนะครับเขาบอกเป็นไดโนเสาร์ฝ่ายดี โอ้แยกไปแล้วอันนี้เขาบอกไดโนเสาร์ฝ่ายร้ายนะครับ
กินเนื้อกินเนื้อ
ใช่น้องบีมเขาจะให้อุลตร้าแมนปล่อยแสงฆ่าไดโนเสาร์ฝ่ายร้ายนะครับ
เฮ้ยตัวนี้ร้ายด้วย
เอาแล้วครับฝ่ายอุลตร้าแมนจะปล่อยแสงใส่ไดโนเสาร์แล้ว ชูชูนี่เสียงปล่อยแสงนะครับโอ้โหตายหมดเลยครับไดโนเสาร์
กลายเป็นไดโนเสาร์ย่างเลยครับตอนนี้
<laughs> โอเคก็สนุกสนานมากมายไข่ไดโนเสาร์แช่น้ำเรารอคอยมา2 คืนเลยนะ สำหรับคลิปนี้ป้าบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ย
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.